พี่มาโชว์การเล่นที่ถูกต้องกันหน่อยพี่
ได้เลย step แรกอะ
step แรกต้องโดนระเบิด
สอง
กูโดนอะไรนักหนา
มันเมคสาว
เฮ้ย
เมื่อกี้หลุยจามปะ
ไป
ไอเหรอทำไมไอดังจัง
อุ้ย
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
พัน
จะรอดอีกแล้ววะ
ก็ไม่จะเปลี่ยนแล้วตรงนั้นน่ะ มาสิ
ทีหนึ่งตัว เออ
พี่เอกตายด้วยระเบิด3-4 รอบแล้ว
มึงต้องพูดเขาว่าธรรมดาป่ะวะ
ตั้งนานก็ไม่ไป เก็บไปปากูทำไม
เฮ้ย ยังจะบอกเลยว่าถ้าพี่ยิงเก่งๆนะตายไปแล้ว
อุ้ยสามมิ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 สาม
บอกกี่ครั้งแล้วให้เอาไม้บรรทัดมา
พี่เอก เก็บเรียบเลยวะ เก็บเรียบเลยเนี่ยเก็บเรียบเลย
อู้สามตัวสองตัวตัวสองตัว
<laughs>
So you better be prepared, 'cause it might not be your best one if your gun will be impaired.
แต่ พอจะ เฮ้ยโคตรเท่อะควงเสร็จยังไม่ทันเสร็จเลย
เขาได้ highlights แล้วตายแล้วไม่มีข้ออ้าง
Deal with bad guys all alone.
โอ้ยปืนแม่งทะลุมาเลย
Afraid about anything they throw at you.
โอ้ย
Just keep fighting to
ผมยังยิงใครไม่ได้เลย
แล้วออฟใครวะเนี่ย
ผมกดรู้สึกยังไง
เหลือ
ร้อนน้ำคุยเลย
ทำไมต้อง
อ้าวโดนปืนออกมา
แต่พี่กระสุนหมดแล้ว
ผมเจ็บว่ะ ตัวไม่อยู่นู่น
แต่คอมได้คอม
ปากดีเฉย
โดนครับ
ชนะฟรีไม่อายเลย
เปล่า
ตายไป
เอา60ตัวหนึ่ง
โอ้โห
อ่ะเฮ้ย ไหนยิงกูวะ
มิดเหรอมิดเหรอมิดมา
ใช่ใช่
ซีทีบ้านเรา
โอ้โหพ่อมึงนะ
ตายยากจังวะ
เล่นเลยเฮีย
มันชักจะเกินไปหน่อยแล้วนะไอ้พวกเคียนี่
เขินเนย
เปิดแน่แล้วไม่กล้าโดนไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขินเนย
ฮะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ็ดว่ะเอ็ดว่ะคนเดียวหมดเลย
ไอ้เหี้ยฝั่งคนนั้นระเบิด3ตัวไอ้สัตว์
มาเงียบแต่มานะไอ้เหี้ย
เย้
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
Don't be afraid about anything they throw at you. We all know you can deal with bad guys all alone. Don't be afraid about anything they throw at you.